คุณแม่เป็นไทรอยด์มานานเท่าไหร่แล้วคะ
18 ปีแล้วค่ะ ทีนี้ฮอตโตเท่ากำปั้น
จ้ะ
คุณป้าโตเกินผ่าไม่ได้ผ่าไม่ได้ พอต่อมาก็ให้แฟน พ่อมึงดูให้หน่อย ภาษาบ้านๆเนาะ
ค่ะ
พ่อมึงดูให้หน่อย เป็นไง มันก็ดูดีนะ
อา เริ่มดูเล็กลง
กี่กระปุกแล้วบอกว่า3แล้ว
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand นะคะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอวังโป่งค่ะจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะและวันนี้นะคะชิวได้มาเยี่ยมลูกค้าค่ะถึงที่บ้านเลยนะคะเพราะว่าลูกค้าเคสนี้ของเรานะคะทาน Balance U Core เพราะว่ามีอาการของโรคไทรอยด์นะคะซึ่งคุณหมอบอกว่าใหญ่เกินผ่าไม่ได้ด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะไทรอยด์ของลูกค้านะคะเล็กลงแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันค่ะว่าอาการก่อนที่จะทาน Balance U Core ของเราเนี่ยเป็นยังไงและตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยสวัสดีค่ะคุณแม่คะเดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำตัวให้กับคนที่ชมคลิปนี้ดูหน่อยค่ะ
จ้ะ สวัสดีค่ะ แม่ชื่อนางสายสุนีอ้วนสะอาดค่ะ
ค่ะ
แม่ทานยาตัวนี้มากระปุกที่4แล้ว
อืม
เพราะว่าแม่เป็นไทรอยด์ที่ว่าเป็นก้อนเนื้อไทรอยด์คอพอกไปหาหมอหมอบอกว่าแม่ผ่าไม่ได้ แม่ต้องดูแลตัวเอง
ค่ะ
หมอแนะนำมาอย่างนี้แต่ไม่มียาให้นะคะ แม่ก็เลยมาเปิดเฟซดู แล้วแม่มาเจอยาตัวนี้
คุณแม่เป็นไทรอยด์มานานเท่าไหร่แล้วคะ
18 ปีแล้วค่ะ
18 ปีแต่ตอนนั้นยังไม่เป็นคอพอก
ใช่ ยังไม่เป็น แค่ว่ามันหมอตรวจเจอว่าเป็นไทรอยด์
อา
แล้วก้อนเนื้อยังไม่ขึ้น
ค่ะ
พอต่อมาเขาก็มียาให้ แล้วก็หมอก็สั่งหยุดที่โรงพยาบาลวังโป่งว่าแม่กินแล้วเลือดไปตรวจแล้วไทรอยด์สูง
ค่ะ
แม่จะน็อก ก็เลยสั่งแม่หยุดพอแม่หยุดเหงื่อมันจะเต็มหมดเลย
อืม อืมอากะ
ตอนกลางคืนค่อนแจ้งค่อนตีสี่อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เหงื่อจะออกเยอะ
ตอนนั้นที่คุณแม่ยังไม่เจอ Balance U Core นะคะก็คือเหงื่อออกตลอดเวลาเวลานอนเป็นยังไงแม่
เวลานอนตอนเช้ามาก็เพลีย เหนื่อย
อา
แล้วแม่ก็เลยว่าอ๋อตายแล้วกูเป็นมะเร็งละมั้งคิดไปอย่างนั้นอีก
ก็คือสุขภาพจิตของเราก็คือ
ก่อนที่จะมาเจอตัวเนี้ย แย่แล้วเพราะว่าแม่ก็เป็นเบาหวานด้วย
อืม อ๋อค่ะ
เป็นเบาหวานด้วยแล้วเขาบอกว่าไม่มีผลกระทบ
ค่ะ
ใช่แล้วแม่ก็เลยตัดสินใจมาซื้อสั่งมาเลยจะเป็นยังไงก็ช่าง
จ้ะ
เราต้องซื้อมากินรักษาตัวเองแม่คิดอย่างนี้
ค่ะ อาแล้วตอนที่ก้อนไทรอยด์เนี่ยก้อนเนื้อที่โตขึ้นเนี่ย อาการเป็นยังไงบ้างแม่
แม่ อาการ มันโตแม่เอามือจับอย่างนี้ใช่ไหม
จ้ะ
มันจะอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนะเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
อืม อืม
เนี่ย
ใหญ่มาก
ใหญ่มากแม่โอ้ยมันทำไมค้ำคอจังเลยก็ว่าอย่างนี้เนาะ
การทานอาหารของเราเป็นยังไงแม่
การทานอาหารแม่กินปกติปลาลงปลาล้า กินหมดทุกอย่างของดองแม่กินหมดอ่ะ
อืม ก็คือแม่ไม่ได้งด
ไม่งดเลย
ค่ะ
แม่อ่านดูแล้วเขาให้งด
ค่ะ
แล้วแม่ แม่มันตัวเล็กไงแม่ถ่ายรูปแล้วก็ขยายในกล้องอะ
ค่ะ
มาอ่าน
ค่ะ
เอาไปเอามาบ้านเราก็ไม่รู้จะกินอะไรอะ
ค่ะ
มันก็ต้องกินแบบนี้
อ่ะแต่ตอนที่คุณแม่เป็นไทรอยด์เนี่ยก็คือไปหาคุณหมอคุณหมอไม่ได้มีการให้ทานยาหรือว่าให้ผ่าตัดอะไรอย่างนี้เหรอคะแม่คะ
เขาให้แม่ทานยาก่อนพอตรวจเจอว่าแม่เลือดในอันไทรอยด์อะสูงเขาบอกว่าแม่จะน็อก
อืม
ก็เลยสั่งหยุด
อ๋อ อ่าฮะ
แล้ว เป็นเท่านี้ครั้งแรกมันขึ้นมาเท่านี้
นิดนึงก่อนอืม
นิดนึงผ่าไม่ได้นะคุณป้า มันเล็กไป ทีนี้ฮอตโตเท่ากำปั้น
จ้ะ
มันทับหลอดลมแล้วมั้งหายใจไม่ดีแล้วมั้ง
อืม
ไปหาอีก คุณป้าโตเกินผ่าไม่ได้ผ่าไม่ได้ว่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราจะให้ทำไงอะทีเนี้ย
ตอนนั้นที่เราฟังประโยคว่าผ่าไม่ได้เรารู้สึกยังไงบ้างแม่
โอ้แม่ก็ตายแล้วกูต้องเป็นคอหย่อนแบบเขาแบบโตออกโตออกแบบที่ถ่าย
อืมตลอดไป
ในเฟซอะเขาถ่ายให้ดูตลอดไปตายเราจะทำยังไงทีเนี้ยแม่ก็เลยไม่รู้จะทำไงไปปรึกษาหมอหมอก็บอกว่าไม่ให้กิน
ค่ะ
ไทรอยด์แม่เลือดมันสูง
ค่ะ
แม่ก็เลยมาเปิดเฟซ มาเจอ Balance U Core
ค่ะ
แม่ก็เลยสั่งมากิน
ค่ะ
แม่คิดว่าราคานี้ซื้อได้ทั้งที่เราไม่มีเงินเยอะหรอกแต่เราจะสละซื้อเพราะว่าเราไม่อยากไปเสียเงินเวลาเรานอนโรงพยาบาล
อืม อืม
เยอะแล้วก็เสียเวลาคนไปเฝ้าด้วยแม่คิดอย่างนี้ก็เลย
ค่ะ ค่ะ
ตัดสินใจซื้อเลย
ค่ะ
แต่ก่อนแม่ซื้อ 3,880 นะคะ
ค่ะ
แม่ซื้อครั้งแรกอะ
ค่ะ
แล้วพอต่อมาก็จะมาเจอช่วงโปร
อืม
แม่ก็มากดเอาช่วงโปร
อืม
ไว้อีก แล้วแม่ไปเจอ พี่คนนั้นก็เลยสงสารเขาว่าเขาโตจังเลย
พี่คนนั้นลักษณะอาการเขาเป็นยังไงแม่
อย่างแม่เลยอันใหญ่อย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้
อืม
แล้วตอนนี้เริ่มเหี่ยวลงละ
อ๋อก็คือเล็ก
กระปุกที่ 3คือเหี่ยวลงเล็กลง
เล็กลง อืมแล้วของคุณแม่นี่อาการดีขึ้นตั้งแต่กระปุกที่เท่าไหร่คะ
แม่อาการดีขึ้นเป็นกระปุกที่3
กระปุกที่3
ใช่เพราะว่าแม่กินมั่งไม่กินมั่งไง
นะคะ ทำไมถึงไม่มีการทานต่อเนื่อง
เพราะว่าแม่กินแม่กลัวมันไปขัดกับยาเบาหวานแม่ต้องกินยาเบาหวานก่อนนอน
อือฮึ อือฮึ
แล้วแม่ก็มากินตัวนี้พอกินตัวนี้เข้าไปปุ๊บ แม่รู้สึกว่าอาการของแม่เหมือนกินยานอนหลับอะ ง่วง
เพราะว่า
มันจะแพ้กันไหมเนาะมันจะแพ้กันไหมเนาะก็
ค่ะ
บางวันก็กิน2วันกิน3วันกิน
ค่ะ คือจะบอกคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะก็คือว่าอาการง่วงนอนเนี่ยก็คือเกิดขึ้นได้นะคะเพราะว่าตัว
จ้ะ
Balance U Core เนี่ยมีสารสกัดนะคะที่ช่วยทำให้เราเนี่ยหลับดีด้วยนะคะแล้วก็จะหลับพอเราหลับดีประสิทธิภาพการนอนหลับดีร่างกายเซลล์ต่างๆเนี่ยก็จะทำงานได้ดี
ใช่ ก่อนที่มันจะยุบเนี่ยกระปุกที่3
ค่ะ
มันรู้สึกว่าเสลดเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ตอนที่ว่ากระปุกแรกยังไม่เท่าไหร่
ค่ะ
2ก็ไม่เท่าไหร่นะพอ3มาเสลดเยอะเอาแล้วออกมาถุมทิ้ง
ค่ะ ใช่
ถุยทิ้งเอาถุง กระดาษทิชชู่ใส่ไปด้วย
ค่ะ
เพราะว่ามันถ้าเราก็กลืนไม่ลงไงมันเหนียว
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะหรือมันจะขับออกมาเนาะเราก็ไม่รู้แล้วเนาะ
ค่ะ
พอมาดูสีตอนเช้าโอ้โหไม่ใช่มันเล็งแล้วหรือเนี่ย เพราะว่าเหลืองอะ
ค่ะ
น่าตกใจอะ
อะฮะ
เสลดอะ
ณตอนนั้นคิดว่าเออเป็นมะเร็งหรือเปล่าอะไรค่ะ
พอต่อมาก็ให้แฟน พ่อมึงดูให้หน่อยภาษาบ้านๆเนาะ
ค่ะ
พ่อมึงดูให้หน่อยเป็นไงมันก็ดูดีนะ
อา เริ่มดูเล็กลง
กี่ กระปุกแล้วบอกว่า3แล้ว แล้วกระปุกที่4เนี่ยทานอยู่เนี่ยกระปุกที่4 เพราะว่าสั่งมาก็แบ่งให้พี่เขาไงพี่เขาก็3 กระปุกแล้ว
ค่ะ จ้ะ อืม ค่ะ
แม่ซื้อ4แม่กินก่อนเขา
ค่ะ
คือว่าให้ตัวเองลองก่อนแม่ถึงจะไปให้พี่เขากินด้วยให้เราได้ผลก่อนเพราะว่ากลัวเขาว่าเอาทีนี้แกมาหาหน้าบ้านเองเลย
ค่ะ อืม ค่ะ แต่ตอนนี้กลายเป็นนางฟ้าไปเลยนะ
แกมาหาเองเลยนะ
ค่ะ
แม่ชื่อเล่นว่านีเนาะเขาบอกว่านี่
จ้ะ
เอายาให้พี่หน่อย
ค่ะ
ยากระปุกไอ้ไทรอยด์อะ
ค่ะ
พี่ว่ามันดีขึ้นนะมีคนทักว่ามันยุบแล้วนะ
อา
แกบอกอย่างนี้
ค่ะๆ
ถ้าหมดกระปุกนี้เดี๋ยวพี่จะมาบอกนี่สั่งให้แพงก็ช่างมันเนาะเราไม่ได้ผ่าก็ใช้ได้แล้วแกว่านะ
อืม ก็คือ
คือผ่าไม่ได้อะ
ค่าใช้จ่ายของการผ่ากับค่าใช้จ่ายของการซื้อ
ก็บอกแกอย่างนั้นแหละ
Balance U Core ถูกกว่า
ใช่เพราะว่า
ค่ะ
ไปอยู่โรงพยาบาลไหนจะค่ากินอีกคนเฝ้าอ่ะ
ใช่
แล้วเราใช้เงินมันจะเยอะกว่าที่เราซื้อยานะพี่ก็บอกเขาไปอย่างนั้น
ค่ะ อืมดีมากๆเลย
ตัดสินใจเลยซื้อไปเลยซื้อหวยหมดเยอะกว่านี้ แม่บอกเขา
โอเคนะคะคุณแม่คะในเมื่อคุณแม่เนี่ยเห็นผลแล้วนะคะแล้วก็ก้อนที่คอเนี่ยยุบลงแล้วนะคะชิวอยากจะให้คุณแม่ฝากถึงคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะแล้วก็มีอาการไทรอยด์เหมือนคุณแม่แต่ว่ายังไม่กล้าที่จะเปิดใจหรือว่ามีลูกหลานที่ดูอยู่แล้วพ่อแม่เขาเป็นเพราะว่าอาจจะเป็น
ใช่
ทางออกของเขาที่ได้ดูคลิปนี้ให้คุณแม่ฝากเลยค่ะ
ใช่ จ้าฝากไอ้คนที่เป็นไทรอยด์คอพอกที่ว่าคอโตนะคะขอให้แบบว่าซื้อยาตัวนี้มากินค่ะเพราะว่าแม่กินแล้วได้ผลตอนที่แม่กินครั้งแรกมันโตมากตัวเท่ากำปั้นเลยโตมัน
ค่ะ ค่ะ
โตอย่างนี้เลยพอแม่กินแล้วมันกระปุกที่4มันยุบ
ค่ะ
จับดูนี่มันจะเหลือน้อยเดียวเลยตอนนี้
อืม ค่ะ
แบบว่าแม่คนคอโตอยู่แล้วใช่ไหม
จ้ะ
เนี่ยจับดูเนี่ย
อืม
ไม่เห็นอยู่หน่อยนึงเนี่ยบริเวณเนี้ยหน่อยนึงทีแรกอย่างนี้เลยค้ำคอเลยนะ
ค่ะ ค่ะใช่ อืมการทานอาหารอะไรก็ลำบาก
ทานอาหารก็ลำบากแล้วอีกอย่างนึงถ้าแม่แบบกินแบบที่เขาบอกอ่ะแม่หายแล้ว
อืมถ้ามีการลดอาหารด้ว่ย
ใช อันนี้ไม่ได้ลดเลยกินของหมักของดองตามปกติปลาลงปลาละ
ค่ะ
ถ้างดตัวนี้ได้จะหายกว่านี้จะหายเร็วกว่านี้
ใช่ แต่นี่ก็ยังหายนะคะ
คืออยากให้คนที่เป็นน่ะ ดูแลตัวเองแล้วก็ซื้อมาทานค่ะเพราะว่ายาตัวนี้ดีมากๆเลยไม่แบบว่าถ้าไม่มีใครมา
อืม ค่ะ อืม
ให้แม่บอกอย่างนี้แม่ก็ บอกญาติพี่น้อง
ค่ะ
ว่าให้ใช้ตัวนี้ดีกว่าเราไปใช้เงินไปผ่าตัด
ค่ะก็เป็นนางฟ้าของวังโป่งนะคะเพราะว่าส่งต่อสิ่งดีๆให้กับ
ใช่เพราะว่า
คนที่เป็นโรคอย่างนี้เหมือนกัน
ก็เสี่ยงใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เราไม่รู้ว่าซื้อมาแล้วมันแพงเนี่ยมันจะหายหรือไม่หายเนี่ยเราไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
พอมากินแล้วมันดีขึ้นการที่ว่าเราเพลียเราอะไรกลางคืนก็ตอนเช้ามาก็ไม่เท่าไหร่แล้วตอนนี้เพราะว่า 4 กระปุกแล้ว
อืมค่ะ ค่ะเหงื่อแล้วเหงื่อล่ะคะแม่
เหงื่อนี่จะออกแต่ช่วงคอ
ค่ะ
แล้วก็เพลียแต่ช่วงหลังๆมานี่ก็ดีขึ้นมากเลย
อืมเหงื่อก็ไม่ได้เยอะแล้ว
คอคือไม่ คออะไรนี่ก็ไม่เจ็บไม่อะไร
คุณแม่ค่ะวันนี้นะคะก็เรื่องราวของคุณแม่นะคะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะที่เราจะส่งต่อให้กับคนที่ได้รับชมคลิปนี้อยู่คุณแม่ค่ะเต็ม10คะแนนคุณแม่ให้ร้านยูคอกี่คะแนนคะ
จ้า ถ้าเป็นแม่นะ
ค่ะ
แม่ให้10เลยค่ะ
โอ
แม่ให้10 เลย
้ยดีมากเลย
แม่ตกใจตอนนี้เขาส่งมาครั้งสุดท้าย
ค่ะ
ฮะมันใช่ไหมเนี่ยพ่อมึง
ค่ะ
ทำไมเข้มจังอะเอากล่องเก่ามาดูสิกล่องเก่า
อ๋อ
สีฟ้า
ใช่เพราะว่าทางบริษัทนะเปลี่ยนสีแพ็กเกจใหม่นะคะ
ตายแล้วเจอของปลอมนะมั้งแม่คิดอย่างนี้เนาะพอ
<chuckles>
พ่อเขาบอกว่าไม่ใช่หรอกสงสัยเขาเปลี่ยน
ใช่ค่ะทุกคนค่ะ
ไอเราตกใจเลย
ทุกคนอย่าลืมนะคะ Balance U Core นะคะเปลี่ยนสีแพ็กเกจนะคะเป็นสีเข้มขึ้นนะคะไม่ต้องตกใจนะคะก็วันนี้นะคะชิวก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะที่ให้
<laughs> จ้ะ
Balance U Core จากบริษัท Balance Brand ได้ดูแลนะคะชิวก็เลยเอา Balance U Core นะคะมามอบให้คุณแม่นะคะดูแลสุขภาพคุณแม่ต่อไปนะคะ
จ้า จ้า
ฝากไว้อีกหนึ่งข้อคิดนะคะนี่เลยนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะวันนี้นะคะชิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเคสหน้าชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะอย่าลืมติดตามชมสวัสดีค่ะ
จ้า ต่อมมันขึ้นข้างอันเท่าโป้มือเลย แม่รู้สึกเอ๊ะเอี้ยวคอไปทำไมรู้สึกมันเจ็บๆทีแรกก็คิดว่าตัวเองเป็นฮอมซินเอามือจับไปจับมามันไม่ใช่ฮอมซินนะ
จ้ะ
มันเป็นก้อนขึ้นมาข้างไทรอยด์เลย
อ่าฮะ
แม่ก็เลยตกใจแล้วไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอเขาก็คำให้แม่ ป้าเอายาไปกินนะเดี๋ยวก็หายอาทิตย์เดียวกินยาแค่อาทิตย์เดียวแล้วก็ไม่ต้องกินอีกว่าอย่างนี้เนาะ
จ้ะ จ้ะ
เราก็กินมันก็ยุบจริง
อืม
แต่ต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลเพราะว่าอาจจะเป็นเนื้อร้ายอ้าวพูดให้เราตกใจอีก พอเขาส่งทำใบส่งตัวแม่ก็ไปจริง ไปแล้วไปเจอไม่เจอหมอเฉพาะทาง
อ่าฮะ
เขาบอกว่าแม่มาวันผิดอ้าวจะรู้ได้ไงว่ามาวันไหน ต้องมาวันอังคารสิคะ
อ่า
ว่าอย่างนั้นอีก แล้วไทรอยด์ของคุณน่ะมันผ่าไม่ได้นะคะ มันโตเกินว่าอย่างเงี้ย อ้าวแล้วกูจะทำยังไงทีเนี้ยก็เลยเล่นโทรศัพท์เล่นไปเล่นมามาเจอตัวนี้กดเอาตัวนี้เลย
แต่กลายเป็นว่าซื้อหวยถูก
แล้วแม่ก็คือแพงแม่ก็ต้องสละไงพอแม่กินเข้าไปเนาะอาการของแม่ก็คือทีแรกเราเขาบอกว่าอย่าไปจับมันบ่อยเขาไม่ให้ลูบไม่ให้จับมันจะโตขึ้นโตขึ้นเราก็ไม่จับพอกินเข้าไปเริ่มดีขึ้นไง เหงื่อที่ออกเต็มคออ่ะ
ได้
มันจะไม่ค่อยมี มีก็นิดหน่อยเพราะว่าเรายังไม่หายไงก็เราก็รู้ตัวอยู่เนาะ เพราะว่าเราก็ บอกให้ชาวบ้านหรือว่าญาติอะไรดูคอให้มั่งมันเป็นยังไงเอ้าแล้วไปทำอะไรมาเขาก็ทักเลย เอาไปกินยามาราคาแพงนะแต่ก็เสี่ยงกินก็ว่าอย่างนี้แหละอยากหาย แล้วจะทำไงล่ะ เอาก็กินไปเรื่อยๆอ่ะไม่ได้ผ่าก็โอเคเราก็ว่าอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าผ่าปุ๊บเสียเยอะกว่านี้แม่คิดอย่างนี้ไงค่ากิน
อืม อืม
แต่เพื่อนเพื่อนบ้านเขาก็มองเห็นว่ามันยุบลง
ค่าคนไป ใช่แม่ให้เขาดูเป็นไงคอเป็นไงทีแรกโอ้ยค้ำอยู่งี้เลยแม่ก็ไม
อืม่
ได้ถ่ายรูปไง แล้วทีนี้แม่ก็จับของแม่ มันทำไมหลอดลงได้วะ
อืม
ก็ยาก็บอกว่าเป็นแค่อาหารเสริมแล้วเขาก็บอกว่าห้ามกินของหมักของดอง แล้วแม่กินปกติไง
ค่ะ
พวกเนื้อสัตว์หน่อไม้ดอง
ของแสลง
ขนมจีนแม่กินครบหมดทุกอย่างแล้วก็กินยาด้วย
แต่ก็ยังลง
แล้ว วันนั้นแม่โทรกับใครที่ว่าถ้าแม่ไม่กินนะแม่หายนานแล้วว่าอย่างเงี้ย
ครับผมนี่แหละ
เค
เออ